สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ YouTube นะคะ แพรวนะคะ ช่วงนี้มาอัปเดตชีวิตนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็หลายๆคนถามมาเยอะว่าไปทำอะไรมานะคะ ตาบวมนะคะ ก็เป็นภูมิแพ้นะคะ ทำให้ตาบวมมานี่ก็แต่งหน้ากลบเกลื่อนนะคะ เป็นภูมิแพ้ค่ะ ตาก็เลยบวมไปข้างนึง แล้วก็หยุดงานไปวันหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาทำงานแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นนิดนึง ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่เป็นห่วง มีข่าวมาฝากด้วยสำหรับชาวนครสวรรค์นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แพรวมีมินิคอนเสิร์ตนะคะ กับวงเรือกระซองนะคะ วงแพรวก็คือวงฟิน เรือกระซอง แล้วก็พี่ๆวงกลานะคะ สำหรับชาวนครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เราก็ไปเจอกันที่ตลาดศรีนครนะคะ งานนี้ตั้งแต่เที่ยงนะคะ ก็ไปเล่นน้ำกัน ไปดูคอนเสิร์ตกัน ไปมันเฮฮา ไปสาดน้ำสงกรานต์ร่วมกัน แล้วก็อีกข่าวหนึ่งรู้สึกว่าเขาฝากมาสำหรับวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เราจะมีสงกรานต์กลางคืนสำหรับชาวนครสวรรค์นะคะ ที่ถนนวิมานแมนนะคะ ถ้าใครไม่รู้จักก็จะบอกง่ายๆคือถ้าใครเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวเจสันหรือว่าแยกไม้ฉลุเก่าอะค่ะ ตรงนั้นแหละนะคะ ก็ไปสนุกสนานอาจจะไป อาจจะไปนะคะ เพราะว่าต้องทำงาน ถ้าไปก็คงได้เจอกันสำหรับใครที่ขับรถกลับบ้านต่างจังหวัด ช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วยละกันนะคะ การจราจรรถเยอะ สำหรับใครที่ไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนก็เมาอย่าขับนะคะ ด่านเยอะมาก ด่านเยอะมากเลยนะคะ ก็ดูแลตัวเองละกันนะคะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขสำหรับวันปีใหม่ไทย แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไป อ่า รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วย ไปขอพรผู้ใหญ่ด้วยนะคะ อย่าลืมว่ามันเป็นปีใหม่ของไทยเนาะ ก็รักษาวัฒนธรรมประเพณีกันอย่างน่ารัก สาดกันพอน่ารัก อย่าล้วง อย่าจับ อย่าคำ อย่าอะไรกันแล้วกันนะคะ โอเค ไปแล้วขอนอนก่อน บ๊ายบาย